เซรั่มคลีนลดริ้วรอยแบบซอง เหมาะสำหรับผู้ที่อยากเปิดใจลองใช้แต่ก็ยังไม่กล้า แนะนำได้เลยครับนะครับเซรั่มคลีนตัวนี้มีทั้งแบบซองแล้วก็แบบขวดแบบซองเนี่ยห้าซีซีครับใช้ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แบบขวดเนี่ยยี่สิบซีซีครับใช้ได้ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง ส่วนผสมหลักๆ สี่ ตัวเลย หนึ่ง Snap แปด ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย สอง แปด ดี ไฮยาลูรอน หรือว่าซูเปอร์ไฮยาลูรอน ตัวนี้จะซึมได้หลายชั้นผิว เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีครับ สาม เรายังใส่ไปอีกในเรื่องของไนอาซินามาย น่าจะสว่างกระจ่างใสมากขึ้น คนที่มีปัญหาฝ้ากระ รอยแดงรอยดำจากสิวจะค่อยๆ ลดเลือนจางลง และการที่เราใช้ต่อเนื่องในระยะยาว ใช้ต่อเนื่องได้เลยนะครับ ผิวจะค่อยๆเรียบเนียนมากขึ้น รูขุมขนกระชับมากขึ้น เพราะว่าเรามีส่วนผสมของเปปคอร์ที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและก็เอลาสตินครับ ใครที่รู้สึกว่าเริ่มแก่ละ แต่อยากชะลอวัย กลัวเข็ม แนะนำตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับที่ตะกร้า TikTok Shop ครับ